หนังสือเรื่อง กุญแจใจ ตอนที่ 23 บททดสอบ วันนั้นฉันจะไปเชียงใหม่ เมื่อถึงสนามบินฉันนำตั๋วเครื่องบินไปที่เคาน์เตอร์เพื่อออกบัตรที่นั่ง เพราะเป็นวันหยุดยาวคนจึงเยอะเป็นพิเศษ ฉันต้องต่อแถวอยู่นาน ในที่สุดก็ถึงคิวของฉัน ฉันเดินไปที่เคาน์เตอร์ ยื่นตั๋วให้พนักงานและยืนรอ เห็นได้ทันทีว่าพนักงานอารมณ์ไม่ค่อยดี ด้วยความไม่แน่ใจว่าเขาจะออกบัตรที่นั่งให้ฉันถูกหรือไม่ จึงย้ำกับเธอว่าตั๋วของฉันเป็นตั๋วพิเศษที่ระบุว่ามีสิทธิ์ได้นั่งชั้นธุรกิจ เธอมองหน้าฉันแล้วทำหน้าไม่พอใจ พูดห้วนๆว่า เห็นแล้ว ฉันสะดุดกับคำพูดนั้น แต่ด้วยความที่เคยฝึกมาบ้างแล้วว่า เราจะต้องเป็นคนทันเหตุการณ์ จะไม่เก็บขยะ ก็นึกได้ทันทีว่ากำลังทำอะไรอยู่ จึงบอกตัวเองว่า เขาจะพูดยังไงก็ช่างเขา ตอนนี้เรากำลังมาเอาบัตรที่นั่งนะ ไม่ได้มาเอายิ้มหวาน ไม่ได้มาเอาเสียงเพราะของเจ้าหน้าที่ หรือแม้แต่เร็วๆสักหน่อย ฉันจึงไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไป เขาขอดูบัตรประชาชน ก็หยิบให้เขาแต่โดยดี เมื่อได้บัตรที่นั่งแล้ว ก็เดินไปขึ้นเครื่องอย่างสบายใจ ไม่หงุดหงิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะรู้ทันตัวเองและแก้สถานการณ์ได้ทัน และไม่ลืมที่จะคิดต่อเพื่อเตือนใจว่า ถ้าเราเกิดโต้ตอบกลับไป พนักงานอาจไม่พอใจ ทำให้ได้บัตรที่นั่งช้ากว่านี้ แถมเราเองก็ได้แต่ความหงุดหงิดเพิ่มอีกด้วย